สำเร็จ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 
ปรุงสำเร็จ
ไวไวปรุงสำเร็จ เส้นเหนียวนุ่ม น้ำซุปเข้มข้น อร่อยลงตัวไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ปรุงสำเร็จ
ไวไวปรุงสำเร็จ
สุดยิ่งใหญ่อลังการกับตลาดนัดปันสุขของคนพิษณุโลกครับวันนี้เขามีแข่งฟุตบอลจากหลายทีมดังเลยครับตลาดนี้อยู่แถวหัวรอนะครับอยู่เลยสหกรณ์ครูออมทรัพย์มานิดเดียวเองตลาดนี้รวบรวมทุกอย่างไว้ทุกคนแล้วครับไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้นะครับหรือจะเป็นกีฬาที่นี่ครบจบเลย ตลาดนี้เขาเปิดทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะครับผักสดๆแบบนี้ก็มีนะครับมาช่วยพ่อค้าแม่ค้าอุดหนุนกันเยอะๆนะครับหรือจะเป็นข้าวไข่เจียวปันสุขก็มีนะทุกคนราคาเริ่มต้น ยี่สิบ บาทสำหรับพ่อค้าแม่ค้าคนไหนนะครับที่อยากมาขายของที่นี่บอกเลยนะครับเดือนนี้เขาจัดขายฟรีทั้งเดือนเลยส่วนเดือนต่อไปก็จ่ายแค่วันละ สี่สิบ บาทเองครับไข่นกกระทาทอดกรอบๆก็มีนะครับทุกคนอร่อยมากผักปลอดสารพิษที่นี่ก็มีขายนะครับพามาชมฟุตบอลกันบ้างดีกว่าครับกำลังคึกคักเลย วันนี้มีแข่งถึงแปดทีมเลยนะครับไปฟังผู้จัดการทีมพูดกันบ้างดีกว่า
สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกธนาทิพย์มิ่งเมืองนะครับผู้จัดการทีมนะครับอาวุโสเซเว่นกรุ๊ปนะครับรู้สึกมีความยินดีนะครับที่ได้เชิญมานะครับตลาดปันสุขของเราทั้งสิ้นนะครับเป็นสถานที่ศูนย์รวมนะครับ มีทั้งฟุตบอลนะครับอะคาเดมี่เยาวชนแล้วก็อาวุโสนะครับ เราก็จะมารวมกันตัวกันที่นี่เชิญชวนนะครับทุกท่านครับชาวพิษณุโลกครับ
ขอบคุณครับ ใครที่พลาดงานนี้ไปนะครับไม่ต้องเสียใจนะทุกคน เพราะว่าวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้มีการแข่งขันฟุตบอลครั้งที่ สอง นะครับ ใครสนใจสมัครฟรีเลย ตอนนี้เด็กอายุ สิบสอง ปี แข่งตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มนะครับ รวมได้ ยี่สิบกว่าทีมนะครับทุกคน กิจกรรมนี้ดีมากๆเลยครับ ส่งเสริมให้เยาวชนนะครับ ออกกำลังกายใช้เวลาว่างให้เป็นและยังเป็นการคัดตัวเพื่อไปเป็นนักกีฬาทีมชาติในอนาคตด้วยครับ
สำเร็จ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 
ปรุงสำเร็จ
ไวไวปรุงสำเร็จ เส้นเหนียวนุ่ม น้ำซุปเข้มข้น อร่อยลงตัวไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ปรุงสำเร็จ
ไวไวปรุงสำเร็จ
สุดยิ่งใหญ่อลังการกับตลาดนัดปันสุขของคนพิษณุโลกครับวันนี้เขามีแข่งฟุตบอลจากหลายทีมดังเลยครับตลาดนี้อยู่แถวหัวรอนะครับอยู่เลยสหกรณ์ครูออมทรัพย์มานิดเดียวเองตลาดนี้รวบรวมทุกอย่างไว้ทุกคนแล้วครับไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้นะครับหรือจะเป็นกีฬาที่นี่ครบจบเลย ตลาดนี้เขาเปิดทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะครับผักสดๆแบบนี้ก็มีนะครับมาช่วยพ่อค้าแม่ค้าอุดหนุนกันเยอะๆนะครับหรือจะเป็นข้าวไข่เจียวปันสุขก็มีนะทุกคนราคาเริ่มต้น ยี่สิบ บาทสำหรับพ่อค้าแม่ค้าคนไหนนะครับที่อยากมาขายของที่นี่บอกเลยนะครับเดือนนี้เขาจัดขายฟรีทั้งเดือนเลยส่วนเดือนต่อไปก็จ่ายแค่วันละ สี่สิบ บาทเองครับไข่นกกระทาทอดกรอบๆก็มีนะครับทุกคนอร่อยมากผักปลอดสารพิษที่นี่ก็มีขายนะครับ พามาชมฟุตบอลกันบ้างดีกว่าครับกำลังคึกคักเลย วันนี้มีแข่งถึงแปดทีมเลยนะครับ ไปฟังผู้จัดการทีมพูดกันบ้างดีกว่า
สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกธนาทิพย์มีเมืองนะครับผู้จัดการทีมนะครับอาวุโสเซเว่นกรุ๊ปนะครับรู้สึก มีความยินดีนะครับที่ได้เชิญมานะครับตลาดปันสุขของเราทั้งสิ้นนะครับเป็นสถานที่ศูนย์รวมนะครับมีทั้งฟุตบอลนะครับอะคาเดมี่เยาวชนแล้วก็ อาวุโสนะครับเราก็จะมารวมกันตัวกันที่นี่เชิญชวนนะครับทุกท่านครับชาวพิษณุโลก
รอบ เรียกว่ารอบสองแล้วกันนะครับ จะเป็นการเจอกันระหว่าง ทีม จันประสิทธิ์นะฮะจะพบกับปากทอกนะฮะ ก็ ขอกำลังแรงเชียร์แล้วก็แรงใจให้กับน้องๆในสนามกันด้วยแล้วกันนะครับ
โอเคซูมหน่อยนะเอ็มพี่จะพากแล้ว เอาละครับมาชมเกมกันครับคู่นี้ครับจันประสิทธิ์อะคาเดมี่ครับพบกับปากโทก เอส ดี ครับ น้องตะวันครับ จะ เปิดฟรีคิกลูกนี้ขึ้นมา ไม่ให้ครับส่งย้อนกลับหลังมาขวางสนามมาให้กับหมายเลขเก้าครับ น้องเก้าครับให้มาที่น้องตะวันจ่ายขนาดเส้นขึ้นมาบอลมันออกข้างไปก่อนครับ บอลทุ่มของปากโทกครับ ทุ่มเข้าในมา ไอคอนครับจ่ายขวางสนามมาต้องระวังให้ดีครับตรงนี้ บอลออกข้างครับบอลทุ่มของปากโทก น้องออมสินครับจะทุ่มลูกนี้เข้าไปครับ ออมสินทุ่มมา ตะวันครับ เก็บได้แล้วถ่ายออกมาทางขวา โอ้จ่ายขึ้นหน้ามาก็ ถลำไปหน่อยแล้วครับบอลมาเข้ามือผู้รักษาประตูครับ ปากโทก ออกบอลเร็วมา มีปั๊มนิดนึงเอาแล้วครับตรงกลางได้มาอืมจะเลี้ยง พลิกดึงจังหวะนิดนึงแต่งเข้าขวายังยิงไม่ได้ครับแล้วจะโดนสวนครับ มีล้มลงไปเอาแล้วครับไม่ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรน้องเมธีให้เข้ากลางมา น้องไอคอนแทงออกมาทางซ้ายครับน้องปอเตอร์หักเข้ามาโอ้โหเสาสองเข้าไม่ถึงนิดเดียวเองฮะ แม่โอ้บอลผ่านหน้าประตูออกไปครับแม่ เกือบจะได้ประตูขึ้นนำครับสำหรับจันประสิทธิ์ครับ โอ้ทำเกมจังหวะนี้ขึ้นมากันได้สวยจริงๆครับ บอลทุ่มของปากโทกครับ น้องเมก้าครับ จันประสิทธิ์เก็บได้ครับน้องไอคอน ส่งคืนหลังมา น้องตะวัน ถ่ายออกมาทางซ้ายน้องก้าวเกือบจะช้าไปครับ เปิดผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกของจันประสิทธิ์ครับ มีจังหวะเข้าช้าครับ น้องตะวัน ถ่ายออกขวาครับมาให้น้องก้าวครับ มาทางขวา จับไม่อยู่ครับต้องวิ่งไล่ เอาจังหวะนี้บอลยังไม่ออกจะฉก แต่ผู้ตัดสินบอกว่า บอลออกไปแล้วครับ ให้เป็นบอลทุ่มของปากโทก น้องเมกาครับจะทุ่มตรงนี้เข้ามา โดนบังครับจังหวะนี้ ถ่ายคืนหลังกลับมา น้องก้าวให้มาที่น้องเมธี อืมแต่ออกซ้ายสวยครับแม่โอ้ดูเทคนิคดีเดียวหลบมาอีกคนนึงมาโอ้โห เอาละมาที่ตรงนี้ครับปากโทกโอ้ลองยิงไกลก็รับเข้าซองครับลูกยิงของน้อง หมายเลขเก้าครับน้องออมสินครับ อืมจังหวะนี้ บอลทุ่มของจันประสิทธิ์ครับ น้องนโม ทุ่มมา น้องไอคอนพยายามจะตามเก็บบอล บอลมาอยู่ที่น้องนโมครับ โอ้โดนแซะแหมโดนไล่บีบเหมือนกันครับโอ้เอาตัวรอดมาได้ครับสำหรับจันประสิทธิ์ น้องเมธีเก็บบอลได้ครับดึงจังหวะแทงเข้ากลางมาน้องไอคอนพลิกได้แล้วมีตัวขวาว่างให้มาทางขวาน้องนโมเติมมาสุดเส้นจะหัก cut back ไปก็ไม่ทันแล้วครับบอลมันออกหลังไปก่อนครับลูกตั้งเตะขึ้นมาของ ปากโทกครับ น่าจะลองเล่นลูกยาวแล้วครับเปิดบอลยาวขึ้นมา น้องตะวันดักได้เอาโดนลุมสองคนมีน้องไอคอนมาช่วย ปากโทกก็แย่งคืนกลับมาบอลเข้าทางตะวัน ให้ออกมาที่น้องนโมครับเติมเกมขึ้นมาแทงต่อมาบอลมาถึงน้องโปสเตอร์ หักมาสุดเส้นอือเราจะยิงยัดที่เสาแรกเลยครับแม่มีตัวตรงกลางรออยู่ครับเจ้าตัว น่าจะเห็นมุมที่สามารถยิงได้ครับแต่ผู้รักษาประตูนี่ยังสกัดทิ้งออกไปได้ครับลูกเตะมุมของ จันประสิทธิ์ครับ เล่นสั้นๆครับน้องโปสเตอร์ ย้อนคืนกลับมา น้องตะวันครับเติมขึ้นมาเข้าขวาจะลองซัดเลยบอลก็โดนไม่เต็มเท้าเท่าไหร่ครับเหมือนจะไปฉลับผู้เล่นของปากโทกออกด้วย ลูกเตะมุมครับ เล่นลูกสูตรแล้วครับน้องนโมเล่นสั้นกับน้องโปสเตอร์ครับนี่สับหลอกหนึ่งทีแล้วก็ หาเหลี่ยมเลาะมาจะเปิดข้างหน้าไม่มีใครครับแหมแต่ยังเป็นน้องออมสินครับที่สกัดทิ้งออกไปครับ ลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งของ จันประสิทธิ์ครับ ลูกสูตรเล่นสั้นๆกันแบบนี้ตลอดครับคู่นี้ โปสเตอร์ โดนแซะดึงจังหวะเอาแล้วครับเสียบอลตรงนี้ ปากโทก วิ่งเบียดโอ้โหน้อง ตะวันบังบิดเลยครับลูกนี้ เปิดยาวขึ้นหน้ามาโอ้แล้วเก็บได้ด้วยครับน้องโปเตอร์จะพาออกทางข้างแตะมาบอลยังไม่ออกครับ โดนเคลียร์ทิ้งออกไปยังเป็นบอลทุ่มของจันประสิทธิ์ครับ น้องโปเตอร์ อืมจะลุยไปทางแคบครับก็ยังโดนสกัดทิ้งออกไปอยู่ น้องนโมครับทุ่มมาให้กับน้องไอคอน โอ้มาที่น้องโปเตอร์หักเข้ามาอืมไม่ถึงเพื่อนครับ จังหวะสองยังเก็บได้อยู่น้อง โปเตอร์เข้ามาที่ไอคอนซัดตรงนี้โอ้โหยังติดผู้รักษาประตูครับ แล้วเป็นน้องเมธี อืมดึงบอลมันไม่เชื่องเท้าเท่าไหร่บังบอลอยู่ครับแล้วพลิกออก บอลมัน ขุกขิกติดเท้าไปหน่อยครับทำบอลลั่นออกไปเองครับน้องเมธี น้องมันเซครับ จะทุ่มลูกนี้เข้ามา จังหวะโอ้โหพลิกสวยครับยังติดอยู่ที่น้องไอคอน น้องตะวัน เปลี่ยนออกมาทางขวาโอ้ของเกมได้เป็นส่วนใหญ่ครับจันประสิทธิ์ แต่จังหวะจบนี่ยังไม่ได้มีจังหวะจบจะๆครับ พยายามทำเกมขึ้นมาหาเหลี่ยมหาช่องเจาะอยู่ครับ อืมให้กันเกือบจะไม่ดีน้องนโมยังบังอยู่ อืมเล่น ง่ายๆเลยครับ ไปไม่ได้ก็คืนหลังกลับมาก่อน บอลมาอยู่ที่น้องก้าว ยัดเข้ากลางมาให้กับน้องไอคอนครับแทงออกขวามาน้องนโมเติมขึ้นมา มีตัวข้างรออยู่น้องโปสเตอร์อื้อหือให้ห่างตัวเพื่อนไปหน่อยแล้วครับ แผนการของ จันประสิทธิ์เนี่ย จะเล่นทาง กาบขวาแล้วครับให้น้องนโมกับน้องโปสเตอร์เนี่ยไป ป่วนทางฝั่งขวาครับ เปิดมาตรงนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ บอลทุ่มของ จันประสิทธิ์ครับ น้องนโมทุ่มเร็วมาให้น้องไอคอนครับโอ้แตะเข้าในมาสวยครับมีตัวข้างในรออยู่ด้วยโอ้โปสเตอร์พลิกมาอือหือยังออกมารับได้ทันครับ หมายเลขแปดครับ ยังมาคว้าได้ผู้รักษาประตูของปากโทก จังหวะนี้น้องตะวัน โอ้เก็บกินได้ฮะ น้องก้าว ให้ออกมาทางขวา น้องนโมเอาช้าไปปั๊มบอลตรงนี้ครับปากโทกโอ้แดงเข้ากลางมายังทันโอ้โหจะลองเหวี่ยงเท้าขวาซัดเลยครับตรงนี้แม่ บอลยังไปติดบล็อกผู้เล่นครับน้องออมสินครับ คือจังหวะทำเกมมันมีน้อยครับโอ้มีจังหวะก็เลยลองเสี่ยงลองซัดดูครับ เอาละครับแหมตรงนี้ยังโดนน้องตะวันเคลียร์ทิ้งออกไปได้ครับ ได้เป็นลูกเตะมุมครับ น้องออมสิน ให้น้องมันเซครับเตะมุมลูกนี้ เปิดเข้ามายังติดอยู่ที่น้องตะวันแล้วน้องตะวันครับมองตัวไกลแล้วแทงมาทางซ้าย ไม่ถึงน้องปอเตอร์ครับโดนอ่านได้เอาละครับปากโทกเริ่มทำเกมขึ้นมาได้วันนี้ติดไปหน่อย และน้องโปสเตอร์จะไปก็โดนเคลียร์ทิ้งออกก่อนครับ เกมรับก็ยังทำได้ดีอยู่ครับสำหรับปากโทก น้องเมธีทุ่มให้น้องโปสเตอร์ โอ้บอลมาทักมาตรงนี้น้องไอคอนยังตามมาเก็บไว้ได้แถวสองมีโอ้โห จะให้มาที่น้องนโมนี่ ก็ไม่ตรงเพื่อนเลยครับและหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ จันประสิทธิ์อะคาเดมี่ครับยังเสมออยู่กับปากโทก เอส ดี อยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเดี๋ยวพักสักครู่เดียวครับเดี๋ยวชมเกมต่อในครึ่งเวลาหลังครับ
สำเร็จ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 
ปรุงสำเร็จ
ไวๆปรุงสำเร็จเส้นเหนียวนุ่มน้ำซุปเข้มข้นอร่อยลงตัวไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ปรุงสำเร็จ
ไวๆปรุงสำเร็จ
สุดยิ่งใหญ่อลังการกับตลาดนัดปันสุขของคนพิษณุโลกครับวันนี้เขามีแข่งฟุตบอลจากหลายทีมดังเลยครับตลาดนี้อยู่แถวหัวรอนะครับอยู่เลยสหกรณ์คูออมทรัพย์มานิดเดียวเองตลาดนี้รวบรวมทุกอย่างไว้ทุกคนแล้วครับไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้นะครับหรือจะเป็นกีฬาที่นี่ครบจบเลยตลาดนี้เขาเปิดทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะครับผักสดๆแบบนี้ก็มีนะครับมาช่วยพ่อค้าแม่ค้าอุดหนุนกันเยอะๆนะครับหรือจะเป็นข้าวไข่เจียวปันสุขก็มีนะทุกคนราคาเริ่มต้นยี่สิบบาทสำหรับพ่อค้าแม่ค้าคนไหนนะครับที่อยากมาขายของที่นี่บอกเลยนะครับเดือนนี้เขาจัดขายฟรีทั้งเดือนเลยส่วนเดือนต่อไปก็จ่ายแค่วันละสี่สิบบาทเองครับไข่นกกระทาทอดกรอบๆก็มีนะครับทุกคนอร่อยมากผักปลอดสารพิษที่นี่ก็มีขายนะครับพามาชมฟุตบอลกันบ้างดีกว่าครับกำลังคึกคักเลยวันนี้มีแข่งถึงแปดทีมเลยนะครับไปฟังผู้จัดการทีมพูดกันบ้างดีกว่า
สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกธนาทิพย์มีเมืองนะครับผู้จัดการทีมนะครับอาวุโสเซเว่นกรุ๊ปนะครับรู้สึก มีความยินดีนะครับที่ได้เชิญมานะครับตลาดปันสุขของเราทั้งสิ้นนะครับเป็นสถานที่ศูนย์รวมนะครับมีทั้งฟุตบอลนะครับอะคาเดมี่เยาวชนแล้วก็ อาวุโสนะครับเราก็จะมารวมกันตัวกันที่นี่เชิญชวนนะครับทุกท่านครับชาวพิษณุโลกครับ
ขอบคุณครับใครที่พลาดงานนี้ไปนะครับไม่ต้องเสียใจนะทุกคนเพราะว่าวันเสาร์ที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้มีการแข่งขันฟุตบอลครั้ง
เอาละครับกลับมาชมเกมกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับ จันประสิทธิ์ครับได้ลำเลียงบอลขึ้นมาทางฝั่งซ้ายน้องโปเตอร์ครับ โอ้แตะหลบมาได้หนึ่งคนเราซัดตรงนี้ บอลยังไม่เข้ากรอบครับ ลูกยิงของ น้องโปเตอร์ครับน่าจะไปฉลับผู้เล่นของปากโทกครับ ได้เป็นลูกเตะมุมครับ จีดจ๋าทีเดียวครับลีลา การลากเลยของน้องโปเตอร์ ดูจะลุยสองลูกนี้ไม่ได้ครับเราจะโดนสวนมาสกัดไว้ก่อนเป็นฟรีคิกของปากโทกครับ ไปทำฟาวใส่น้องออมสินครับน้องโปเตอร์ ก็เบรกเกมสวนกลับก่อนแล้วครับ น้องมันเซจะ เล่นฟรีคิกลูกนี้ครับ เปิดเข้ากลางมาเอาบอลลงได้สวย อูดพลิกสวยครับลูกนี้ อืมโดนจิ้มนิดนึงเอายังตามมาแย่งบอลไม่ได้ครับน้องเมกา โอ้จะไปต่อก็ยังติดอยู่ที่น้องนโมครับบอลสุดท้ายโดนน้องเมกาออกด้วยพยายามจะทุ่มเร็วครับสำหรับจันประสิทธิ์น้องเมกาบังอยู่จะพลิกไม่ได้โดนจิ้มครับ เป็นบอลทุ่มของปากโทก น้องเมกาครับ ทุ่มเข้าในมา อืมน้องตะวันนี่ไปใช้แขน เหมือนกระแทกก่อนครับเป็นฟรีคิกครับลูกนี้ ฟรีคิกของปากโทก เอส ดี น้องมันเซครับ โค้ชมากระซิบแล้วครับเมื่อกี้บอกสักครู่ยิงให้เข้ากรอบก่อนฮะ <laughs> น้องมันเซเล็งเหลี่ยมแล้ว อืมยิงมาติดกำแพงแถวสอง น้องออมสินอืมจะเข้าขวาติดบล็อกอยู่ ต้อง เอาจังหวะนี้จะลุยอืมมีลงไปน้องออมสินไม่รู้ครับแหมไม่ได้จบอีกครับ บอลมาอยู่ที่น้องนโมครับ จับ first touch จังหวะแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับบอลมัน ออกข้างไปไปดู มีผู้เล่นบาดเจ็บครับน้องเมกาครับ ก็ไม่เป็นไรครับเล่นต่อไหวครับน้องเมกา บอลทุ่มครับ อืมเปิดเข้าในมา น้องไอคอนปั๊มกันมาตรงนี้น้องไอคอนครับกระชากอู้มีตัวไหนว่างไม่ให้ครับโอ้โหแต่มาตรงนี้นี่ โอ้โห เป็นหมายเลขสิบสามครับน้องกาฟิลครับทำฟาวล์โอ้โหผู้ตัดสินให้ใบเหลืองไปด้วยครับ คือถ้าหลุดไปเนี่ยโอ้โหโอกาสมีโอกาสที่จะได้ลุ้นประตูเลยครับ ผู้ตัดสินก็ไม่มีทางเลือกครับต้องให้ใบเหลืองครับห้ามห้ามโดน ฟรีคิกครับน้องไอคอน ลองยิงเสาแรกลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบครับ พยายามจะปั่น อ้อมกำแพงครับลูกนี้ครับ ลูกตั้งเตะขึ้นมาครับ ของปากโทก ของเกมดีก็จริงครับสำหรับจันประสิทธิ์ครับแต่จังหวะจบเนี่ยเอาจริงๆยังไม่ได้ มีจะจัดแจ้งครับ โอ้จังหวะนี้โอ้วิ่งแซงมาได้อือหือจะให้เข้าในครับ โอ้น้องยูฟ่าครับ ลูกเตะมุมเล่นอืมยังไม่เล่นครับ น้องมันเซ จะเล่นลูกเตะมุมครับ เปิดเข้ามา มีวิ่งเบียดอยู่กับน้องยูฟ่า น้องยูฟ่า โอ้พยายามแย่งบอลกันอยู่ เอ้าจังหวะนี้ กลายไปเตะใส่น้องยูฟ่าออกครับสำหรับ น้องเมก้าครับ บอลของจันประสิทธิ์น้องพัสสวดทุ่มมา โอ้เกมก็เริ่มดีขึ้นครับสำหรับปากโทก อืมจะกระชากไปติดอยู่ที่น้องตะวัน ผ่าบอลมาโอ้โหแทงมาตรงกลางตรงนี้อือหือจับ จังหวะแรกไม่ดีเลยครับแม่ บอลทุ่มของจันประสิทธิ์ครับ ในช่วงห้านาทีสุดท้ายของการแข่งขันครับ วันนี้นี่ยังไม่มีจุดโทษเลยครับ โอ้ไอคอนโดนทำฟาวล์ ห้ามห้ามเสียงดังตอนนี้ ฟรีคิกครับ น้องไอคอน เท้าขวาครับ น้องไอคอนครับ โอ้ยลองยิงมาเลยเสาแรกยัง ปัดทิ้งออกไปได้ครับผู้รักษาประตูของปากโทกครับ แม่บอลน้ำหนักดีแล้วครับแต่ทิศทางเนี่ยยังไม่ดีเท่าไหร่แล้วครับยังไม่หนีมือผู้รักษาประตูครับยืนตำแหน่งได้ดีครับผู้รักษาประตูของปากโทกลูกเตะมุมครับน้องไอคอน เล่นสั้นๆมาครับ อย่างเหลียงหลบมาได้ โอ้จิ้มมาเอาเสาแรกโอ้เข้าไปเลยครับน้องไอคอนเอาจนได้ครับ มีจังหวะยิง สองสามครั้งแล้วครับและเอาประตูขึ้นนำจนได้ครับน้องไอคอนครับ ขึ้นนำไปหนึ่งประตูศูนย์ครับจันประสิทธิ์ บอลทุ่มของ อ่าเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับของจันประสิทธิ์ครับน้องตะวันได้ประตูที่ต้องการแล้วครับ แล้วในช่วงท้ายๆเกมแล้วด้วยครับ น้องตะวัน จ่ายเข้ากลางมาครับ โดนบีบเหมือนกัน น้องตะวันให้มาทางขวาน้องพาสวดครับจ่ายมาติดแต่จะเกี่ยวเล่นไม่ได้ครับบอลทุ่มของจันประสิทธิ์ครับ สำหรับคู่ต่อไปเนี่ยเป็นเกษตรปลาทองเก้าเก้าครับจะพบกับวันใหม่ เอฟ ซี ครับ
มายืนตรงโค้ชเนี่ยเออจะได้เปลี่ยนตัวโค้ชไม่เห็น
บอลทุ่มของปากโทกครับ สำหรับปากโทกเนี่ยยังมี เกมสุดท้ายครับที่ต้องพบกับบอลใหม่ เอฟ ซี อยู่ครับ ยังเหลืออีกเกมนะครับปากโทก จันประสิทธิ์ทุ่มเข้าในมา น้องยูฟ่าโดนน้องไอคอนแย่งบอลไปแล้วก็จะโอ้โหเปลี่ยนออกมาทางซ้ายสวยด้วยครับ น้องโปเตอร์พากระชากแล้วครับโปเตอร์จะพาทัวร์ไม่ได้ครับติดน้องเมกาน้องเมกาจะลุยทางแคบว่าโดนน้องโปเตอร์ไปทำฟาวล์ครับฟรีคิกของ ปากโทกครับ จังหวะนี้นี่โอ้เล่นเรียกฟาวล์ได้ดีน้องเมกาครับ ต้องลองเปิด หมาลุ้นประตูครับน้องเมกา จ่ายเข้ากลางมาโอ้ คืนกลับมา อืมให้มาน้องเมกา โอ้โหจะมาสุดเส้นแล้วก็ไม่ได้เปิดแล้วลูกนี้ เป็นลูกเตะมุม โอ้ ไปไป ลูกพี่ว่าไปนั่งที่อื่นกันด้วยไปไป น้องตะวันครับ อืมบอลออกหลังไปครับเป็นลูกเตะมุม จะได้ลุ้นอีก จากน้อง มันเซครับจะเปิดลูกนี้เข้ามา ต้องใช้ลูกฟรีคิกแบบนี้แหละครับที่ลองเปิดเข้ามาเสาแรกโดนเคลียร์ทิ้งออกไปครับบอลกลับมาที่น้องมันเซอีกครั้งหนึ่งจะลองซัดเลยยังติดอยู่ที่น้องตะวันครับ ลูกเตะมุมเปิดเข้ามาเสาแรก คราวนี้เป็นลูกตั้งเตะแล้วครับเปิดออกไปเองครับน้องมันเซ น้องตะวัน ให้ออกมาทางซ้ายเกี่ยวไม่ถึงครับน้องโปเตอร์บอลออกข้างครับบอลบอลทุ่มครับ ต้องเร่งมากขึ้นแล้วครับสำหรับปากโทกครับ เวลานี่เหลือน้อยลงทุกทีครับ น้องเมกา ทุ่มเข้าในมาให้น้องมันเซ น้องเมกาครับ จะจ่ายเอาติดน้องโปเตอร์แล้วครับน้องโปเตอร์ ลองยิงตรงนี้ก็ ข้ามคานครับแล้วผู้ตัดสินปานุวิทหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับ ก็เป็นจันทร์ประสิทธิ์อะคาเดมี่ครับเอาชนะปากโทก เอส ดี ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จากการทำประตูของน้อง ไอคอนครับ พาทีมเอาชนะไปได้ครับ
สกอร์เท่าไหร่
หนึ่งศูนย์
ทีม
จันทร์ประสิทธิ์จันทร์ประสิทธิ์พี่ พักสักครู่เดียวครับเดี๋ยวชมเกมต่อในคู่ถัดไปครับ
สำเร็จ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 
ปรุงสำเร็จ
ไวไวปรุง